パスにはもっと頭を使うんだな。
สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาแวะเวียนกันเข้ามานะคะ หรือจะผ่านเข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาปองนะคะ ที่เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เนาะ โอเค เราจะไม่พูดเยอะ เราจะเริ่มสุ่มกันเลยนะคะ โอเค เริ่ม ไป เฮ้ย ทำไมมันเงียบเหงา เอ้ย ไม่เป็นไร มีสีเบาๆ น่าสนใจอยู่ สองลูกไหม อุ๊ย อันเดียว ได้อะไร
俺のスネークマークは一度食らいついたら離さない。
อะไร น้อง แค่250เอง ไป 50ที่2อุ๊ย 3ตัวเลยนะ
試すんだね。
สีเขียวอีกแล้วเหรอ อุ๊ย มีชาติปางก่อนมา 2อันไหม อันเดียวอะ เฮ้ย ทำไมมีแสง มีแสง มีแสง เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ ลุ้น โอ้
どんなシュートも全て俺が止めてやる。
โอ้โห อะไรนี่ ลุ้น โอ้โห ลุ้นนึกว่าจะได้ตัวแบบพระเอกสักหน่อย ฮัลโหล โอ้ย ตกใจหมด นึกว่าจะทำให้คนหมั่นไส้ได้แล้วนะเนี่ย เปิด2กล่องได้เลยอะไรอย่างเงี้ย สีแดงมา สีนี้ไม่ค่อยดีเลย เฮ้ย เฮ้ย เรื่องแสงอีกแล้วเว้ย เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย โอ้โห ฮัลโหล โอ้โห ไม่ต้องซ้ำก็ได้ ได้แล้วน้อง ฮัลโหล ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องมาแล้วนะ ขอเป็นตัวใหม่บ้าง เฮ้ย 4ตัวเลยนะ เฮ้ย เอาอีก เอาอีก ขอไม่ซ้ำ ขอไม่ซ้ำ เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาดิ จะทำให้คนหมั่นไส้ได้ไหม เอาเลย เปิดเลย ได้เลย โอ้
世界の頂点に立つのは
ออกทุกตัว
俺たちだ。
ออกทุกตัวยกเว้นตัวพระเอก ฮัลโหล ไม่นะ ฉันอยากทำให้คนหมั่นไส้เนี่ย กล่องเนี้ยได้เลยได้ปะ เฮ้ยนก5ตัวเลยนะ เปิดแล้วได้เลยอย่างเงี้ย ทำให้คนหมั่นไส้ได้ไหมอะ ขอร้องเถอะ 2ลูกไหม อุ๊ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่อยากลุ้นเยอะว่ะ เดี๋ยวเจ็บคอ
この世界で生き残るために
เอาว่ะไหนดูสิ
俺は結果を出すだけだ。
เราหมดไปเท่าไหร่ ฮัลโหล นี่ ขอบคุณมากเลยนะ เธอทำให้แบบคนหมั่นไส้เราได้แน่นอน มา ไหนดูซิ เราหมดไปเท่าไหร่ เรามีอยู่ 2,600 ใช่ปะ เราหมดไปประมาณ 250 เองทุกคน ฮัลโหล นี่มีใครแบบเกินต้านมากเลย โอเคนะทุกคน ถือว่าเราประสบความสำเร็จมากในการเปิดวันนี้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วเกลือหรือไม่เกลือยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะ เราอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดเห็นว่ายังไงกับผลประกอบการของเราในวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย